ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ กลับมาอย่างปลอดภัยครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เปิดกล้องเหรอ
เดี๋ยวจะเปิดกล้องแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ สุดๆวันนี้ขอบอกครับ เดี๋ยวผม รอเพื่อนๆเข้ามาพร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะชี้แจง มีเหตุการณ์บางอย่างเพื่อนๆที่ทำให้ ผมรู้สึกว่าสุดๆจริงๆวันนี้อยากให้เพื่อนๆได้รู้เลยนะ
สวัสดี
นอนไม่หลับ
คุณชาลิตาเพื่อนทักทายเหรอ คุณทักทายไปไหม
ตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่เลยนะ คุณชาลิตาสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาตอนนี้นะ เป็นอีกหนึ่งคลิป อยู่กันไว้นะครับอย่าเพิ่งไปไหน เด็ดแน่นอนเพื่อนๆเด็ดแน่นอนแชร์ได้ด้วย โคตรหลอน เป็นรูปธรรมเป็นรูปธรรมจริงๆว่าสิ่งที่ลี้ลับเนี่ยออกมาให้เราได้สัมผัสได้เห็นจริงๆแล้ว นะ โดยผ่าน กัปตันนี่แหละ แล้วก็แบบ <coughs> เรารู้แหละว่าท่านโอเคท่านดี ท่าน ติดตามมาส่งด้วยนะฮะแต่ว่าโหอดเสียวไม่ได้เพื่อนๆ ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยใครไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันรู้สึกขนาดไหน โอเค เพื่อนๆเข้ามาสัก10 คนละตอนนี้ เชิญเพื่อนๆเข้ามาฟังพร้อมๆกันนะฮะ กับสวัสดีกับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนๆใหม่ที่มาจาก The Ghost Radio ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์พิเศษครับซึ่งไม่เคยมีกำหนดการแบบนี้มาก่อนแต่ผมอยากจะชี้แจงจริงๆ เดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะ จะได้ชัดๆ โอเคเพื่อนๆ ทุกท่านเนี่ยหลายๆหลายๆคนเนี่ยในช่อง ที่เคยติดตาม ครั้งหนึ่งที่เราเคยไปในสถานที่ที่ผมเพิ่งไปไลฟ์สดเมื่อสักครู่เนี่ย มาแล้วนะ แล้ว วิดีโอที่เราบันทึกเนี่ย
นกโนคอมเมนต์คุณนกโนคอมเมนต์สวัสดีค่ะ
คุณนกสวัสดีครับ ผม ได้เอาภาพ เหตุ ช่วงที่เราไปสำรวจ ในครั้งที่แล้วเนี่ยมาทำเป็นภาพหน้าปก
เข้ามาเยอะเลยสวัสดีค่ะคุณลำไพ สวัสดีค่ะพี่ทูม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะเดี๋ยวผมขอชี้แจงวันนี้
สวัสดีค่ะคุณจารุณี
เด็ดแน่นอน
ได้ยินเสียงปะเนี่ย
อยู่กันทุกคนนะครับ
ตอนนี้แอดจะหลับแล้วแต่กัปตัน
ไม่ไหวไม่ให้แอดหลับแน่นอนคืนนี้มันสุดๆจริงๆ พี่ทุมสวัสดีครับพี่ทุมสุดๆจริงๆ ผมพยายามตั้งสติ ดีที่สุดแล้วตอนที่ไลฟ์ตอนนั้นเนี่ยแต่ขอบอกว่า ยังไงก็แบบไม่ไหวจริงๆเสียว หลังมากท่านเดินตามออกมาส่งตลอดเลยคือแบบความรู้สึกแบบ เรารู้ในสถานการณ์ตรงจุดนั้นนะว่าท่านติดตามออกมาแต่เรารู้ว่า ท่านหวังดีท่านอาจจะตามออกมาส่งแต่โอ้โห เพื่อนๆกลับเรียนเพื่อนๆทุกคนเลยนะว่า ถ้าไม่อยู่ตรงจุดนั้นไม่อยู่ตรงที่นั้นเนี่ยถ้าอยู่คนเดียว สุดๆครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมฮะ เดี๋ยวผมขอเปิดเผยภาพก่อน ภาพหน้าปกที่ผมนำขึ้น ไลฟ์ในวันนี้ เป็นภาพจาก ไลฟ์ครั้งที่แล้วที่ว่าพวกเราเนี่ยไปกันมี3คนคือผมน้องปาร์คแล้วก็น้องโอ๊ตนะฮะ แต่ ภาพเนี้ย ผมแคปออกมาจากวิดีโอ ไลฟ์ ผมได้ปรับแสงความคมชัด เพิ่มขึ้นนะฮะ เพื่อจะนำมาเป็น หน้าปกของคลิป ไลฟ์ล่าสุดในวันนี้นะฮะทำให้ผมได้เจอกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อน เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดู ทุกคนสัญญาก่อนว่า คนที่ได้เห็นแล้วได้ดูแล้ว
เจนครับพี่ค่ะ
จะต้องแบบว่า นอนให้หลับนะอย่าแบบว่าแบบ นึกถึงเห็นภาพแล้วก็นอนไม่หลับบางคนผมกลัว มาบอกเรื่องน่ากลัวเรื่องหลอนๆกันแบบนี้แล้วจะทำให้บางคนนอนไม่หลับผมก็กลัวนะสำหรับคนจิตอ่อนเนี่ยก็ ปิดไปก่อนไปดูตอนเช้าไปดูไลฟ์ตอนเช้าของวันนี้นะฮะ แล้วค่อยมานั่งดูกัน แต่ว่าคนที่สามารถที่จะ ดูได้เนี่ยก็แนะนำ นะฮะแต่ผมตื่นเต้นนะครับขออภัยจริงๆนะครับ มาดูภาพกัน สักครู่ครับ นะครับ มาดูภาพกันเพื่อนๆ คือภาพนี้นะฮะ ผมได้แคปออกมาจากตัวไลฟ์ เพื่อทำการ ทำเป็น หน้าปกของ ไลฟ์เมื่อสักครู่นี้ เพื่อนๆเห็นอะไร เห็นอะไรบ้างไหม ในรูป เห็นไหมฮะ มีใครสังเกตเห็นอะไรบ้างไหม
สวัสดีค่ะคุณตูน
คุณตูนสวัสดีครับ คุณลำไพสวัสดีครับผม คุณจารุณีสวัสดีครับ คุณสิทธิพลสวัสดีครับ
คุณชาลิตาบอกว่าไม่มีปัญหาค่ะ เป็นคนไม่กลัวผี
โอเค ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะ เพื่อนๆเห็นอะไรในภาพนี้บ้างนะ อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์ มาคุยกันก่อน
ต้องเปรียบเทียบไปดูสองภาพเลยดีกว่า จะได้ดูความแตกต่างไหมแล้วค่อยดึงให้ดูทีหลัง
โอเค พี่ทุมเห็นก้อนหินสีดำด้านขวามือใช่ไหมฮะ ตรงจุดนั้นแหละ จุดปัญหา ผมจะซูมภาพ ขึ้นมาให้ เพื่อนๆเห็นชัดๆนะ
คนเห็นตรงบันไดใช่ไหมคะ
ใช่ สักครู่นะฮะ
ในนี้เห็นไหมเนี่ย
โอเค นั่น คือสิ่งที่ปรากฏในวิดีโอครั้งที่แล้วเพื่อนๆ ครั้งนี้ผมเลยร้อนใจไงที่จะกลับไปดูว่ามีก้อนหินแบบนี้อยู่ไหม ไม่มีนะสรุปไม่มี ผมแบบ คือมันช็อกเพื่อนๆบอกตรงๆช็อก คือท่านออกมาให้เห็นจ่าๆ ใครยังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมซูมอีก
อืม
นั่นโอเค ชัดขึ้นไหมฮะ ลักษณะมีเบ้าตา มีใบหูแล้วก็โหนกแก้ม แล้วก็ กะโหลกศีรษะท่านเนี่ยยุบ เหมือนกับที่ปูเป้เคยไป หาท่านเมื่อตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านกะโหลกศีรษะยุบไปด้านหนึ่งนะฮะ
เหมือนเป็นภาพหน้าคนที่อยู่หน้าก้อนหินนะ
ใช่เป็นภาพเป็นหัวคนเป็นเงา
ใช่ไหม มันเป็น เป็นหัวเป็นหน้าเป็นหัว
ทึมๆอยู่ตรงหน้าก้อนหินอันนี้
เหมือนคนอยู่หน้าก้อนหินก้อนนั้นอะ
ครับและนี่คือภาพ
แล้วภาพของไลฟ์วันนี้มีไหมคะ
ครับมีครับเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือภาพของไลฟ์ในวันนี้เพื่อนๆ
อันนี้รูปนี้คือไลฟ์วันก่อน
เพื่อนๆเห็นชัดไหมให้เพื่อนๆดูชัดๆอยากให้ดูว่าลักษณะ ที่ผมเห็นนะ ทำไมถึงดูเป็น
เอ็มต้องวงตรงที่ก้อนหินไว้ต้อง
โอเค
สังเกตตรงก้อนหินตรงมุมบันไดอะค่ะ
นี่ตรงนี้น่าอันนี้น่าจะชัดที่สุดละ
ตรงมุมบันไดที่เป็นก้อนหินเล็กๆ
โอเคเพื่อนๆเห็นลักษณะเป็นโหนกแก้ม
ที่อยู่มุมบันไดเลยนะคะ
เบ้าตาจมูกแล้วก็หูนะฮะ
ไม่ใช่ก้อนหินใหญ่
เพื่อนๆเห็นไหม ใช่ครับมีดูลักษณะมีท่านมีจมูกเล็กๆ ตรง
ตรงที่มุมบันไดเลยอะค่ะ
ใช่ครับตรงนี้เลยเนี่ย ภาพจะซูมออกมาให้ชัดมากขึ้นแล้ว
ต้องเข้ามาด้วยว่าเป็นภาพที่ซูมมายัง
เดี๋ยวผมนำภาพที่ เราไปไลฟ์กันในวันนี้ เมื่อกี้เพิ่งแคปออกมาให้ดูเลยครับเมื่อกี้เลยเมื่อสักครู่เนี่ย ผมลองแคปออกมาแล้วก็มาเปรียบเทียบกัน <coughs>
อืม
เดี๋ยวแป๊บ มาแล้ว อันนี้เพื่อนๆเห็นตรงบริเวณ
ที่เดิม
ใช่จุดเดิมนี่ เพิ่งแคปออกมา เพื่อนๆสังเกตดูตรงก้อนหิน ก้อนเดิม เงาอันนี้หายไปแล้ว เนี่ยภาพของวันนี้ กันชัดๆ นี่ของวันก่อน และนี่วันนี้ เนี่ย เหมือนกับ เขา สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมให้เราเห็นแล้ว
รู้สึกวันนี้ไม่มีนะไม่เห็น
ใช่ โอเคครับก็ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะฮะ แต่ว่า เรามีเหมือนกับหลักฐานยืนยันอ่ะ ก็ หากใครมีคำอธิบายที่ดีกว่านี้ หรือว่าใครมี ข้อพิสูจน์ได้ว่าภาพที่เห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นแสงเป็น แสงและเงาหรือเกิดจากบางสิ่งบางอย่างอะไรก็ได้ที่เราทำให้เรารู้สึกว่า มันขัดแย้งกับ
ข้างบนทำไมเอิญไม่ดึงลงมาให้เห็นเป็นก้อนหิน
สิ่งลี้ลับเนี่ย สิ่งลี้ลับเนี่ย ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะผมยังเปิดใจรับอยู่ แต่ว่าวันนี้ผมบอกตรงๆว่าตื่นเต้นมากที่ผมได้เจอกับ ลักษณะแบบนี้ เพราะว่าอันนี้ผมแคปมาจาก วิดีโอจริงๆไม่มีการ เติมเสริมแต่งอะไรเลย เพื่อนๆตามไปดูในวิดีโอเก่าได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่วิดีโอทั้งไลฟ์เมื่อสักครู่แล้วก็ไลฟ์นี้ด้วย เดี๋ยวผมต้องไปค้นดูก่อนว่าวิดีโอนั้นน่ะลิงก์คืออยู่ตรงไหนนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆดูครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอารูปนี้แปะไว้ที่ เพจ Facebook ด้วยเผื่อใครที่ว่าสามารถที่จะ ไปดึงรูปขึ้นมาดู มันค่อนข้างที่จะชัดกว่าถ้าดูในโทรศัพท์มือถือนะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยชัด แล้ว ใครยังไม่จุใจตามไปดูในไลฟ์ ที่ผมไปกับน้องป้าน้องโอ๊ตนะฮะว่า ช็อตไหนที่เราเดินผ่านจุดเนี้ยแล้วผม นำภาพวิดีโอแคปรูปเนี่ย เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้ได้นะครับ
พี่ทุมบอกว่าแคปรูปในถ้ำที่กัปตันพาไปดู แล้วเจออะไรไหมคะพี่ทุมแคปรูปในถ้ำไว้
คุณทุมเจออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
กำลังหาคลิปคฤหาสน์เลยครับ คลิปคฤหาสน์นี่จะมีสักประมาณ5คลิปได้นะ
ทั้งไลฟ์สดทั้งวิดีโอใช่
ทั้งไลฟ์สดแล้วก็หลังจากบวชก็กลับไปอีก
ใช่ครับเราได้กลับไป
น่าจะประมาณ 5-6 คลิปอะค่ะ ต้องลองย้อนดู
ก็ที่เป็นไลฟ์สดก็อยู่ช่วงแรกๆฮะ
EP 01 ถึง 05 ประมาณนั้น
ก็เดี๋ยวรอ
รู้สึกเห็นเป็นรูปหน้ารูปหูอะไรชัดเจนเลยนะ
รูปด้านบนเนี่ย รูปด้านบนเนี่ยจะเป็น ที่ผมไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ รูปด้านล่างเนี่ยคือที่เราเคยไปเมื่อครั้งที่ผ่านมา สักเดือน2เดือนแล้วนะ นะครับเพื่อนๆสิ่งที่ผมได้เจอในวันนี้นะครับ ก็ ตื่นเต้นครับขอบอกเลยเพราะผมรู้ว่า ลักษณะสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่ผมต้องการจะไปพิสูจน์จริงๆเนี่ย ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วไปคนเดียวนะฮะ
พี่ตุ้มบอกว่าส่งให้หน่อย ส่งให้ใน Messenger เดี๋ยวให้กัปตันส่งให้นะคะ
ได้ครับ
เจษฎาสองล้อจากแดนใต้
เหมือนกับ กำลังมองทุกคนอยู่ใช่ไหมใช่ไหมครับ คุณอาริเซีย รบกวนเวลาสักครู่นะครับผมอยู่สงขลา บ้านน้ำท่วมหนัก ขับวินไม่ได้มีแฝดลูกสอง ก็เป็นกำลังใจให้นะครับคุณเจษฎา ตอนนี้ก็ ขอรับข้อมูลไว้ก่อนนะครับ
พี่แมวมาสวัสดีค่ะพี่แมว แอดง่วง
พี่แมวเข้ามาผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้พี่แมวเห็นภาพด้านล่างไหม
ไม่มีเสียงละ
มันจะมี รูป เหมือนกับ ผมแบ่งครึ่งไว้ ด้านล่างเนี่ยคือรูปที่ แคปมาจากวิดีโอที่ผมเคยไปกับน้องปาร์คน้องโอ๊ต เมื่อสักเดือน2เดือนมาแล้ว แล้วเราได้รูปนี้มา แล้ววันนี้คือรูปที่ผมแคปเอาจากวิดีโอในวันนี้ ผมเลยต้องเร่งมากระจาย มาแจ้งข่าวให้กับทุกคนรู้ว่า ในไลฟ์เนี้ยผมเจออะไรแล้วทำไมผมรู้สึกแบบ โคตรตื่นเต้น ในค่ำคืนวันนี้แบบระทึกมากอะ เรายิ่งรู้ด้วยความรู้สึกว่าท่านตามมาส่งด้วย ก็เลยแบบโห สุดๆไปเลยครับ มี
คุณชายตาบอกว่าทำไมเขาอยู่ต่ำจังเลยคะ หมายถึงว่าทำไมถึงปรากฏรูปหัวสีดำหมายความว่าอะไรคะ
อ๋อ คือในบางกรณีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ผมไม่อยากจะเรียกว่าท่านเป็น
อาจจะเป็นจุดที่ท่านมรณภาพหรือเปล่าเป็นไปได้ไหม
ใช่คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่อาจจะเป็นจุดที่ท่านมรณภาพก็ได้ ตรงจุดนั้นนะฮะ เพราะว่าเราไม่ทราบจริงๆแต่ผมรู้สึกสัมผัส
พี่ทุมถามว่าจุดที่ท่านมรณะคือตรงนั้นใช่ไหม
น่าจะ
อาจจะใช่นะ
คือเราสันนิษฐานไปก่อนนะเราไม่ทราบจริงๆ
เราทราบข้อมูลมาแต่ว่าท่านมรณภาพที่นี่แต่ว่าไม่ได้ทราบรายละเอียด
ใช่ เราทราบข้อมูลว่าท่านมรณะที่นี่จริงๆแต่ว่าเราไม่ทราบจุดจริงๆนะครับ จากจุดตรงเนี้ย ผม ที่ท่านมาปรากฏตัวแบบเนี้ยคิดว่าน่าจะใช่ โอเคครับก็ให้เพื่อนๆรับชม แล้วก็ใช้วิจารณญาณนะฮะทุกสำหรับ คนที่ รู้สึกหวาดกลัวนะครับแล้วก็ รู้สึกขวัญอ่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับยืนยันว่าชีวิตหลังความตายหรือว่าโลกวิญญาณนั้นนะมีจริงเราเข้าใกล้มาอีกก้าวหนึ่งแล้ว ได้มาเผยแผ่ให้กับคนได้เชื่อแล้วก็
แบตหมด แบตหมด
ได้เชื่อแล้วก็ได้ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ว่าอยู่ใกล้ตัวเราจริงๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ พี่แมวขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage ของ Captain Samui ด้วยนะฮะ สามารถที่จะเข้าไปคลิกใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าใช้วิดีโอคอมใช้คอมเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วขยายรูปได้อย่างเต็มที่เพราะผม มั่นใจว่าชัดเจน ชัดกว่าตอนดูวิดีโอตอนนี้อีกนะ โอเคครับเพื่อนๆยังไงคืนนี้ก็หลับฝันดีทุกท่านนะครับ สวดมนต์ก่อนนอนอุทิศกุศลให้แกด้วยนะฮะ
กัปตันตื่นเต้นจนนอนไม่หลับรีบมาไลฟ์ก่อนเลย
ถ้าไม่ไลฟ์เนี่ยนอนไม่หลับแน่คืนนี้นะ ยังไงก็ได้แจ้งข่าวแล้วสบายแล้วเดี๋ยวไปถึงก็กลนเลยนะฮะ พรุ่งนี้ทำงานครับโอเคครับเพื่อนๆคืนนี้หลับฝันดีครับทุกท่าน ให้ดูชัดๆอีกสักที ขยายให้ด้วย นอนหลับฝันดีนะครับทุกท่านยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
น้องหนึ่งถามว่าสวัสดีค่ะ ชาร์จแบตให้เขาหน่อย ปิดไลฟ์ยัง
ยังครับยัง
แบตหมดชาร์จได้เขาหน่อย ปิดแล้วใช่ไหม
ปิดเสียงเดี๋ยวนะ ปิดเสียงแป๊บนึงครับ